มีอยู่หลายท่านเหมือนกันที่อยากจะดูมวยไทยชกแพ้การต่อสู้ประเภทอื่นโดยเฉพาะแพ้มวยจีนก็เลยลองเข้าไปหาที่เว็บและก็ช่องต่างๆของคนจีนซึ่งก็ปรากฏว่าพบอยู่เยอะเหมือนกันแต่การจะนำกลับมาโพสต์และก็บอกว่าเป็นการต่อสู้จริงๆก็คงจะโดนท่านผู้ชมด่าเป็นแน่แท้เพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผลมีบางคู่ตั้งหัวคลิปไว้อย่างเลิศหรูอลังการเช่นราชามวยไทยที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเหยียดหยามกังฟูจีนว่าเขาจะน็อกมวยจีนเพียงแค่ยกแรกแต่กว่าจะรู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับเทพเจ้าแห่งสงครามจีนสุดท้ายแทบจะไม่มีชีวิตรอดกลับประเทศไทยจากการที่เข้าไปดูคู่นี้ดูหน้ามวยไทยก็ไม่รู้ว่าเป็นใครส่วนมวยจีนดูการชกเหมือนกับมวยไทยไม่มีตรงไหนที่บ่งบอกว่าเป็นกังฟูเลยและบางคู่ก็บอกว่ากังฟูตัวเล็กกว่าเตะมวยไทยฝรั่งรุ่นเฮฟวีเวทแพ้นอกอย่างง่ายดายแต่คลิปนั้นดันเป็นยอดแสนไกลแฟร์เทคและก็มีคลิปเทพกังฟูลงมาสั่งสอนมวยไทยและจากเท่าที่ดูก็แค่เป็นการจัดฉากจัดคิวเหมือนกับการแสดงภาพยนตร์ที่ผ่านมาเราจะเห็นเกรียนคีย์บอร์ดของประเทศจีนได้โพสต์ท้าทายการต่อสู้แบบมวยไทยและ MMA รวมถึงด่ากันไปมาก่อนที่จะมีการท้าประลองกันจริงๆจากนั้นเกรียนคีย์บอร์ดชาวจีนก็โดนทุบตีอย่างทารุณคนที่ใส่กางเกงในสีแดงหรือกระจับนั่นแหละเอาโอ้ เขามากับพี่ชายของเขานะครับคนที่นั่งหัวล้านๆก็คือพี่ชายของเขา ซึ่งเป็นเจ้าของสำนักสอนไทเก๊กนะครับ ได้พาน้องชายซึ่งเป็นหน่วยจู่โจม เอส ดับเบิลยู เอ ที นะที่เราเรียกว่าหน่วยสวาทนะครับเนี่ย มาท้าประลองวิทยายุทธกับ MMA ถึงค่ายเลยทีเดียว อ้าวก็ปรากฏว่าน้องชายไม่ยอมสู้ต่อนะครับเอาท่านปรมาจารย์เลยขอจัดการเอง เอาเป็นพี่ชายนะครับเนี่ย ดูสิครับท่านปรมาจารย์เจ้าของสำนักไทเก๊กนะครับ คนที่ไม่ใส่เสื้อนะครับ เขาจะเจอกับนักสู้ MMA เพื่อแก้แค้นแทนน้องชาย โอ้ดูท้องของเขา ท่านได้ร่ำเรียนวิชาไทเก๊กจากเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเทียนซานมาเป็นระยะเวลา สี่สิบ ปี ดูหัวของท่านอายุน่าจะเกือบ หกสิบ ปีมาดูสิครับโอ้โหท่านเตะแบบมวยไทยโอ้โหไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมนี่แหละคือไทเก๊กของจริงดูสิครับโอ้โห MMA ต้องถอยหนีเลยทีเดียวโอ้พระเจ้าโอ้ สำหรับต่อไปนี้จะนำการชกของท่านปรมาจารย์หยงชุนขึ้นชกกับมวยไทยแบบ MMA คู่นี้อยากเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างมวยไทยด้อยประสบการณ์กับหยงชุนผู้มีประสบการณ์ว่าไผเป็นไผสำหรับมวยไทยท่านนี้เป็นชาวไต้หวันมีชื่อว่าเซยูเซงชื่อภาษาจีนฉีเย่าเฉิงอายุ ยี่สิบห้า ปีผ่านการชกอาชีพมาทั้งหมดสามครั้งแพ้สองครั้งเขาเป็นมวยไทยสู้ชีวิตด้วยประสบการณ์อันน้อยนิดเขาได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อจะมาชกร่วมรายการแม็กมวยไทยโดยที่ไม่ได้รับเชิญเขาต้องออกตั๋วเครื่องบินเองเผอิญเขาได้ชกกับมวยไทยและสามารถเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกอานุอสนิทพันธ์ไปเพียงยกแรกแบบที่ตัวเองยังงงงสำหรับท่านปรมาจารย์หยงชุนท่านนี้มีนามว่าเฉินจื้อหัว ท่านเป็นชาวไต้หวันอายุสามสิบเจ็ดปีและท่านเป็นทายาทรุ่นที่สี่ของท่านปรมาจารย์ยิปมัน ฉายาของท่านก็คือชิลาลาโดยท่านปรมาจารย์เฉินจื้อหัวเป็นปรมาจารย์หยงชุนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากทั้งไต้หวันและประเทศจีนเนื่องจากท่านถูกยกย่องว่าเป็นปรมาจารย์หยงชุนที่ใช้วิชาหยงชุนได้ผลจริงและสามารถคว้าแชมป์มาแล้วมากมายหลายรายการจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหยงชุนที่เก่งที่สุดในชั่วโมงนี้สำหรับการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่ไต้หวันเมื่อปี สองพันยี่สิบ ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมเอาหาดูยากจังเลยยงชุนกับมวยไทยชก MMA โอ้โหสำหรับกติกาการชกชกสองยกยกละสามนาทีล้มซ้ำได้สิบวินาทีแล้วก็ห้ามตีห้ำกันโดยเด็ดขาดวันต่อไปนักมวยทั้งสองเข้าใจเนาะถ้าเข้าใจแล้วก็เข้ามุม อ๋อท่านกรรมการก็ได้แนะนำกติกาแล้วเนาะครับเนาะเอาต่อไปกตีกันท่อนแล้ว ระหว่างมวยไทยกับยงชุนนะ เอามาดูประสบการณ์ด้อยกว่านะมวยไทยเนี่ย เอา อายุน้อยกว่ากันตั้งสิบสองปีนะยงชุนนี่สามสิบเจ็ดมวยไทยยี่สิบห้านะ แต่ว่ามวยไทยได้เปรียบน้ำหนักสองกิโลกรัม เอาเรื่องประสบการณ์ชื่อชั้นนี่เป็นรองเยอะนะ ท่านปรมาจารย์เนี่ยชกอาชีพมาร้อยหกสิบกว่าครั้งนะ สำหรับมวยไทยชกอาชีพมาสามครั้งเอ้า สามครั้งนี่ชนะหนึ่งแพ้สองเอ้าอย่างไรนี่ เอาโดนถีบหำนะครับเนาะ เอากรรมการมาซองเบิ่งคักแท้ เอามาดูอ่านี่เป็นการเปรียบเทียบนะโอ้โห แต่ดูลีลาของท่านนี่เขี่ยขาหน้านะท่านปรมาจารย์โอ้โหโดนแล้วโอ้เอานั่นนั่นนั่นเอาเฮ้อ เอามวยไทยงงนะโดนซ้ำอ่ะ แต่กติกานี่ซ้ำได้นะยี่สิบวินาทีนะขณะล้มลงพื้นเอาว่ายังไงมวยไทย เป็นการชกแบบ MMA นะครับแต่ว่าล้มแล้วซ้ำได้แค่สิบวินาทีเอาว่ายังไงท่านปรมาจารย์ถีบขัวแหละ เอาโอ้โห อ่าเนี่ยดูลีลาลีลายงชุนนะ ลูกศิษย์ของท่านปรมาจารย์ยิปมันนะ อ่าและท่านก็สำเร็จวิชาจีตคุนโดของบุตรีนะเอา เว่าไปเว่ามากก็เลยสิลืมเว่าเล่าเอานั่นว่าจังไดมวยไทยล้มลงไปแล้วนะ อ่าเนี่ยนับ ถึงสิบวินาทีอ่ะก็ต้องลุกวันเถาะ เอามวยไทยได้เปรียบน้ำหนักสองกิโลกรัมเนาะครับเนาะ สองกิโลนี่ก็ประมาณเท่าไรเหรอ ประมาณ สี่จุดสี่ ปอนด์ติเพราะว่า สองจุดสอง ปอนด์เนี่ยเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเอาว่ายังไงท่านปรมาจารย์อาศัยประสบการณ์นั่นแหละเอานั่นนั่นนั่นเห็นว่าเอาลงไปแล้วเอาว่าจังไหนเอาเอา มวยไทยทำอะไรได้ไหมเห็นแล้วเอา เอานั่นนั่นเอาพลิกกลับมาแล้วเอา เฮ้ยนั่นอุ้ย เอาห้ามกระทืบนะครับนะ เอาพอล้มแล้วห้ามเตะนะห้ามใช้ส่วนที่เป็นขานั่นแหละ ประเภทชื่อชั้นกระดูกนี่สู้ปรมาจารย์ไม่ได้นะอ่าแต่ท่านก็ใจใหญ่นะชกแบบใช้ศอกได้ ฮ่าฮ่ามาลองมึงแล้วกับท่านปรมาจารย์ชิลาลา เอาสำหรับมวยไทยนี่ฉายาก็คือโรนินนะครับเนาะเอาว่ายังไงโรนินนั่นแหละ เอา ชื่อจีนก็คือฉีเย่าเฉิงเอาท่านปรมาจารย์ต้อยใส่ต้อยขวามาจังไหนแล้วโอ้โหมวยไทยแลนหนีเนาะครับ เอา กรรมการบ่เคยเห็นคนตีกันว่าคือซองเมืองคักแท้ เอาโดนไปหนึ่งนับเนาะครับมวยไทยเนี่ยว่ายังไงจะใช้ลูกไหนแก้นั่นแหละ ไว้ต้องตีเข้าอย่างเดียว อ่าต้องเดินเข้าประชิดติดในนะ อ่าแต่ว่ายังเป็นนักชกที่อ่อนประสบการณ์นะ เอาว่ายังไงอันตัวเอานั่นนั่นเจอมัดอีกแล้วเจอมัดอีกแล้วอันตัว ฮ่า เอาการชกมีกำหนดสองยกนะครับ กติกาสองยกเอาว่ายังไงฟันศอกโอ้ยเฮ้อเอาเมิดยก การชกสองยกนะ ยกละสามนาที อ่าล้มแล้วซ้ำได้สิบวินาทีเอาโอ้ยโดนแล้วเฮ้อ นับบ่บ่นับเอาบ่นับแท่งเข้าแหละเอาเนี่ยพี่เลี้ยงสอนมาดีนะครับเอาเอานั่นนั่นล้มลุกคุกขั้นเอาว่าจังไดเห็นแล้วเอาอายุก็มากกว่านะ อายุหลายกว่ามวยไทยเอาไล่ฟันศอกฟันศอกตีเข่าแล้วต่ำฉบับมวยไทยฟันศอกกันแล้ว เอาแท่งเข้าว่าจังได เอา ถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็กระดูกคนละเบอร์นะ แต่มวยไทยได้ใหญ่เอาขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบนแล้วเอาทุบบ่ทุบบ่สั่นแล้วเออเอานั่นนั่นนั่นเอา เอายังบ่เป็นปันใดเอา เอาแยกทำไมเอาพนะ เพราะว่าพันว่าสิบวินาทีก็ต้องแยกออกนะครับเอาว่าจังไหนโอ้โห ต่อยเอาตายนะครับมวยไทยเอาหวนนะเห็นไหมเอาเอานั่นนั่นนั่น เอาเมื่อกี้ไม่ได้นับนะ เอา เอาต้องลุยกว่านั้นต้องลุยกว่านั้นโอ้ยลงแล้วอีพ่อแม่เอานับบ่เอาไม่นับเอา
击倒了两次
เอาคือบ่นับวะ
追上，试着
เอานั่นน่ะทุบเข้าไปกันแล้วเฮ้อเฮ้อว่าจังไดท่านปรมาจารย์เอา
看起来效果有
เอาแยกออกมานะครับเนาะเอา
介入了，
ครบสิบวินาทีดิ
站起。
เอา ลุยจังสี่ละจังเป็นตะเบิง เอาจ้วงมัดขัวอันแหละมวยไทย
又是一记左勾拳，
ผากว่า MuayThai กับยงชุนซะจังผากไง เอา
其他试着左
ว่าจังไดท่านปรมาจารย์คือซ่องอ่อนแอแลแท้
好，双方哦好，
เอาและอายุท่านก็มากด้วยนะ
再踢
ได้เปรียบอย่างเดียวคือประสบการณ์นะ
有
โอ้โห จามศอกลูกนี่ไหมไว้สันถือหัวกระลุบไปยุ่นนาเอิกแล้วว่างั้นเอาว่าจังไดท่านปรมาจารย์อยู่ข้างบนนั่นแหละ
直接拿到
เอา
坐山
เอานั่นอันแพบแพบอยู่นั่นเป็นตัวนับวินาทีนะครับเอา เอานั่นนั่นเอานั่นนั่น
啊，可惜
แยกผ้ามอยพนักกรรมการว่าเอาลุกขึ้นมานะครับเนาะ
可以追回
เอานั่นนั่นคือส่งลูกซ่าแต่มวยไทย <laughs> เออเอา มวยไทยนี่ได้เปรียบรูปร่างกับอายุนะ
横膈膜非常
แต่ชกมาสามครั้งนะ
其他的体力大大
ชกมาสามครั้งแพ้สองชนะหนึ่ง เอาล่องเบิงเอานี่คือการเปรียบเทียบนะครับ
当然这
เอานั่นน่ะโอ้ยเขาข้างกระไตเอาแท่งเขาเอาว่าแต่โอ้ยโดดฟันศอก
动作是过大了，被其他闪开了。
เอา เอายังไม่โดนนับนะท่านปรมาจารย์เนี่ยเอามวยไทยต้องลุยก็นั่นลุยยิ่งกว่านั้นนั่นแหละ เอา เอาเอานั่นนั่นเมดคือกันแล้วว่าท่านปรมาจารย์
哦，战鬼
เอา
内鬼把浪人摔倒，浪人试着爬起来，哎，不过战鬼是成功的挡住浪人膝盖往前一扑，将他扑倒。
เออเออ เอาเอา โอ้ แต่ความแข็งแรงก็อยู่ที่ท่านปรมาจารย์
小组的残暴，这个地面时间呢就被
เอา เอาดากขึ้นก้อนแล้ววันนี้เออ
双方重新站起。
อ่อนแอแหละพวดนะมัดเวอร์เห็นวะ
中间很重，
ไอ้ที่ธรรมดาที่ท่าน
挡住了，无效。
แต่ดูท่านเนี่ยก็ชกแบบไม่ใช่มวยไทยนะที่ดูแล้วท่านปรมาจารย์เนี่ย
最后十秒，
เพราะว่ากันเข่ายังไม่เป็นนะครับนะ
好，右拳，
โอ้โหเข้ากลางกระไตอีกหมัด แต่ถ้ามวยไทยที่มีประสบการณ์ยิ่งกว่านี้นะท่านปรมาจารย์ก็คงจะ
是完全
กองอ้อเนาะนะไม่รอด
胜呢。
เอาเมิดยกสุดท้ายละที เอาอ้าวมันยังฝนตกที่นี่ โอ้ต้องขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมฝนตกอย่างแรงเลย อ้าวปรากฏว่า MuayThai ชนะนะครับเนาะเอาก็ต้องขอลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ